พหลมติดฝาก็ยังเปิดได้อยู่เสียบปักยังเปิดได้ปินปกติก็ปินลมแห้งดีเจ้าของเครื่องเพิ่นเอามาให้ซ่อมไำ้มีดขอกา เสียปากเบิงยังปินอยู่ค่อยก็งงเอามันปินได้อยู่คือเอามาส่อมตั้งทีแท้และเมนมันโบาสายอันนี้เมนค่อยเปือยให้ทานผสชมเบิงมันโบาสายดึงสวิตซ์สายกรบโบาสายมิดจิมซิมมิดจิมซิม แต่ว่าเลขมันยังหมุนได้ปกติเปลี่ยนเลขก็ได้ก็สิจับความนาลงปกติคำนันทรายขาตั้งตัวนี้มันจะ มันจะแกงไบแกงมาแต่ว่านี่บดทรายเลยกระชีไข่เบิ้งไข่เบิ้งมอเตอร์ทรายมันเลยคือว่ามอเตอร์ทรายคือสี่เพลแล้วล่ะไข่เบิง้งมันเป็นมอเตอร์ในใดไข่ฝาย,ด,ายฝาด้านหลังมันออกมา เจ้าของเครื่องพ่นจํำม,มากับมีแตวามันเพบ่ได้บอกเลยว่ามันเป็นอย่างคอยกะมากวดเบิงตอนทําบิทกับงงปินได้อยู่แต่ว่ามาสังเกตบางนามันบ,กแก,บกแกงบกแกงโบไซไปไซมามันมีเดือดหลอกเออออกละ มีมอเตอร์มอเตอร์สายก็สีหันออกมาเบิงเลยตลบิดกับสั้นๆซะก็ตลับิดมันสั้นๆมันหันยากก็เลยว่าไปเปลี่ยนอ่อนใหม่มาใส่ตลบิดแบบสวานมันยาวแล้วก็หันไว้ได้ใจ โอ้บาอ,ออกแต่ก็ยังติดอยู่มันยังติดต้องได้หันน็อตตัวนี้ออกกันยังอีก2อ,อันเป็นน็อตหยุดหานจับมอเตอร์ยังอีกกันหนึ่งจับกับคบาปาซิเตอร์ มีนอตสามอันบออกบอบอกหัวนอตจนว่าลุยเลยกรณนี้หัวนอตตดออกยากก็ใส่เล็กทรงนนนี้มาทรงแล้วก็ใส่คันตีเคาะเคยเคาะไปบาทหนึ่งออกเลยตอนนี้หันออกแล้ว มันจับกับคาปซิเตอร์มันบออกมันติดกับคานที่ว่าเป็นคานเฟืองใสมีน็อตจับอยู่ไม้น็อตตัวนี้ออกแล้วก็จะได้เอาคานออกมีคานหยุด ก็เอาค้านออกแล้วคอยสังเกตเห็นว่าเดือยล็อกยึดระหว่างมอเตอร์กับสูตรเฟืองที่ว่าสูตรที่ว่าเป็นยึดกับคานนี่บูมีบูมีเดือยล็อกเลยคลือซีเมนเจ้าของเครื่องเพิ่นมากงละแล้วก็เดือยล็อกก็สีเฮดเสียแล้วแหละบูมีแล้ว น,นี่มันมอเตอร์ค่อยกลับไปหาตัวใหม่มาอันนี้ตัวใหม่สายยาวๆสะเบิ้องล้วก็ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันแล้วก็บนจับหูนอดก็คือกัน ขนาดกระเท่ากันขีมมาตัดตัวเกาออกเลยใส่มันใส่เบื้องใดก็ได้ไดบ่มิคัวบ่มิขัวสาย ใส่ทั้งใดกระถือส่วนว่าตัวนี้ก็ตัดเอาสันส้นๆพอประมาณเนยาวหลายกระคูงเกะก,กะแล้วก็ปอกใส่ไฟ คอยกัดชิใสทอโฮดนี่แหละแทนสกอตเทปมันง่ายสวมใสแล้วก็กไฟลนเลยอันนี้มันเป็นฝอยกับหันนี่มันเข้ากันก่อนเป็นฝอยเส้นลวดแย่ไปแย่มาก็ใส่ทอโฮดเกี่ยมเข้าไปใส่ไว้เลยเกี่ยมพร้อมไว้ จากนั้นก็เอามอเตอร์ตัวใหม่มามัดสายเข้ากันก็ค่อยค่อยเหตุบวดใจ้อนจากนั้นก็ใส่กระไฟลนทอหดอันนี้เป็นทอหด เวลาถือความห้อนมันก็จะโฮดเข้าหัดกับสายไฟเส้นต่อมาก็เหตุคือกันส่เส้นสายไฟมันซี่ไปซี่มาก็หันหันมัดให้มันเข้ากันจากนั้นก็มัด มาใส่ไฟเข้ากันแล้วก็สูดโทรหดมาก็ไฟลนลนให้ทโทรหดมันหดเขา่าตีกับสายไฟตอนนี้ก็ต่อเฮ้มห้อยละวันนี้สเสียบปั๊กลองเบิง่าปินบ่ เซปกเซปกแล้วมอเตอร์มันก็ปินปินซ่าๆปกติมันก็ปินซ่าๆแบบนี้แหละออกกล้องมาใกล้เมื่อกี้นี้มันไก่ยนันทันผู้ทมงผูเห็นแล่าปินมันก็ค่อยๆปินไป จากนั้นกาประกอบเข้าบนเกลามันส่วนใหญ่แล้วพัดลมติดผนังติดฝาที่ว่าบุป,ปินกับแมนมอเตอร์เพยอันนี้มันเล็กตะปูเล็กตะปูสาม เล็กตะปูสาที่ว่าเสียามาใส่แทนเดือดหลอกที่ว่ามันบ่มีหลอกหยุดระวางมอเตอร์กับคานคานสายพอเดือดหลอกมันบ่มีหละมากงมาก,ก็บ่เห็นมีเลยปกติมันจะมีสวมเข้าไปแล้วก็ตามด้วยเล็กตะปูค่อยกระหาได้ซ้ำนี่แหละ ก็บุ้งหาเสีย่ยังมาใส่จากนั้นกะใส่ครีมเนีบหกักงอให้มันหยิดกะพายามกดให้มันลงต่ำๆที่สุดก็คือสีได้ทำนี้แหละ ก็เสียบปักแล้วถ่ายมันหมุนขึ้นมาเคร่งๆล่ะก็สวมใส่จากนั้นก็ตามด้วยนอ็นอตน็อตหยุดเปิดลองเบิองมามันใายบ่ะจะเห็นว่ามันจะใายไปใายมาแล้วตอนนี้ ก็ถือว่าตายแล้วแล้วก็อัดฝาหลังมันเข้าไปก็เป็นอันว่าแล้วละมนันนี่สำหรับพันลมหน่อยนี่ก็จะขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้สบายดี